You're the only star in the sky that I follow.
พวกเราอ่ะผ่านเรื่องราวหลายเรื่องราวมากมายจนกว่าจะถึงวันนี้
Wherever you wanna shine.
เคยสัญญากับเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พูดกับเขาว่าผมจะแต่งงานตอนอายุ 31 ซึ่งตอนเนี้ยผมอายุ 31 พอดี
With peace of mind. No matter where we end up, it's always gonna feel like home.
ครั้งแรกที่ผมเจอนี่ผมก็ตกใจเหมือนกันว่า เฮ้ยโหนางฟ้า หันมามอง อุ้ย เพื่อนผมก็เทวดานี่หว่า
Me and you, we can spend the whole night, me and you.
เขาก็น่ารักอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอคบกันเขาก็เสมอต้นเสมอปลายอะค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่แบบตกลงเป็นแฟนกันนะคะจน วันเนี้ยก็ยัง รู้สึกว่าเลือกถูกแล้วค่ะ
วันนี้เป็นวันดี เป็นฤกษ์ดีจะมา พาบอมมาแล้วแม่จะสู่ขอ นิ้ง นะคะ ให้ไหมคะ
ได้ไหมเอ่ย
ห้องกอไก่ถึงคอทั้งคู่ค่ะ
พลังทาน
โดดอนเข้า
ดอเด็ก
นอเน้น
ตั้งแต่เป็นเพื่อนด้วยกันมาเนี่ยเพิ่งเห็นเจ้าบ่าวยิ้มกว้างสุดเลยวันนี้ ครับ ไม่เคยเห็นยิ้มกว้างขนาดนี้นอกจากแมนยูเตะชนะนะครับ
ตอนนี้ผมปลื้มปิติอยู่ บอกมองที่น้ำลายเธอยืดใส่ จอดอกไม้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้เราเคยร้องด้วยกันครับทุกๆสิ่งและทุกๆอย่างมีไว้เพื่อคอยเตือนใจฉัน
รักนี้
ให้หรือไม่ให้ต้องไปฟังเสียงของคุณแม่ยุพินค่ะ
ให้ค่ะ Find true love till you came into my life.
เมื่อก่อนดูแลยังไงก็จะดูแลหลังจากนี้จะดูแลให้มากกว่าเดิม แล้วก็จะทำให้นิ้งเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดครับ
One needs to understand I do.
เขาเป็นผู้หญิงที่เวลาผมเห็นนะผมยิ้มสวย แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์ดี แล้วก็อารมณ์ขัน
เดี๋ยวนะคะ
พอก่อน
อันเนี้ย
No matter what our future holds, I'll never ever let you go. 'Cause I finally found you.
เราก็เห็นว่าหมีอ่ะเป็นคนดีดูแลนิ้งได้รักนิ้งจริง ตั้งแต่คบมาไม่เคยทำให้นิ้งเสียใจเลย แล้วเราก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นตลอดไป
Arrived on this day. Never believed in destiny. Never believed that love is real. Never dreamed I'd find true love till you came into my life. Do you believe in destiny? Do you believe it's meant to be? No one needs to understand, but when you hold my hand, I never believed in destiny. Never believed that love is real. Never dreamed I'd find true love till you came into
รักกัน นานๆนะรักกันตลอดไปแล้วก็มีหลานให้เพื่อนๆทุกคนหรือว่าลุงป้าน้าอาได้อุ้มกันนะฮะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่ หมีเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อว่านิ้งจะเป็นคนที่สามารถชาร์จแบตให้กับตัวหมีได้
ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คงจะพิสูจน์แล้วว่าการมีหมีเข้ามาในชีวิตนิ้งมันทำให้ชีวิตนิ้งดีขึ้น ก็อยากขอบคุณหมีแล้วก็วันนี้ดีใจกับเพื่อนมากๆที่เพื่อนมีวันนี้
ชีวิตคู่ของทั้งสองคนอ่ะมันดีอยู่แล้วที่เป็นอยู่คือทั้งคู่เข้ากันได้ดีมากๆเลย จนเราแบบว่าเหมาะสมอ่ะเราก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรแต่ว่าเอาเป็นว่าเราและเพื่อนๆจะอยู่คอยให้กำลังใจจะ support และร่วมยินดีกับทุกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับ ทั้งคู่ในอนาคตตลอดไปเลยนะ
แล้วผมก็ยินดีในครั้งนี้นะครับยินดีมากๆเลยคงมีครั้งเดียวอยู่แล้วนะครับ ยินดีกับสองคนนะครับ
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาในงานนี้รวมทั้งเพื่อนๆผมแล้วก็เพื่อนๆนิ้งนะครับแล้วก็ครอบครัวของนิ้งแล้วก็ครอบครัวของผมนะครับ ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณจริงๆครับ
Said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness,
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เขาแบบตั้งใจทำให้ทุกอย่างมันดีได้เลิกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลามันค่อนข้างน้อยนิดนึง รู้สึกว่า ตามใจ <laughs> เขาก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักตลอดค่ะ
When I held you again, how could
คุณมีอะไรอยากจะบอกอีกฝ่ายหนึ่ง
วันนี้เจ้าสาวผมสวยมากครับ
ว้าย
เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้หมีก็หล่อที่สุดเหมือนกันนะคะ
ว้าว
I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found
ขอให้เฮียบอมแล้วก็นิ้งมีความสุขมากๆนะ แล้วก็มีหลานมาวิ่งเล่นกันไวๆนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าครอบครัวของเราค่ะ
อย่างที่นิ้งบอกว่าผมอะเป็นยังไงผมก็เป็นอย่างนั้น แต่คำสัญญาที่จะให้นับจากนี้ก็คือ จะรักให้มากกว่าเดิม แล้วก็ดูแลให้มากกว่าเดิม แล้วก็จะทำให้เขาเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดครับ
I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you.